เนี่ยขนาดใหญ่เลยนะผมเป็นอุปกรณ์เป็นกระเป๋าที่ตัดเอามาใส่อุปกรณ์สกูบ้าอยู่นี่นะอุปกรณ์ดำน้ำลึกอ่ะก็คือคุณใส่ได้หมดเลย VCD ฟินเฟิร์นนะครับคุณใส่แท้งเข้าไปยังได้เลยนะแล้วคุณก็หิ้วตัวนี้ได้เลยผมบอกแต่ก็มีใครไม่ค่อยมีใครใส่แท้งเข้าไปนะฮะใส่ตีนกบได้ก็คือสำหรับ1 unit คือคุณจะใหญ่ยัด2ชุดก็สามารถทำได้นะครับเนื่องจากวัสดุมันหนามากตรงนี้เป็นสาย safety belt นะครับผมเอาคาดลอดนี่เลยนะสินค้า Made in Thailand นะครับผมออกแบบเองแล้วก็เน้นเรื่องความทนทานนี่จะเป็นสีชมพูจะเหลืออยู่3ใบของที่ร้านนะครับราคาขายคือ990 บาทอ่ะผมมาขายให้ในนี้นะครับก็เป็นส่งฟรีไปแล้วกัน990ส่งฟรีนะครับนี่ถ้าคุณอยากได้หรือพี่มีสีอื่นไหมทักมาแต่ขนาดนี้แหละเหลือลายพรางเหลือ ส่วนใหญ่จะเป็นลายพรางแล้วก็สี เขียวสีเทาสีทรายประมาณนี้นะครับแต่กระเป๋าไซส์นี้แต่สีจะเหลือประมาณที่ผมบอกอ่ะ3 4 สีนะสนใจก็แจ้งสมัครทัก